สวัสดีเพื่อนๆเทรนเนอร์ทุกคนนะครับ พร้อมกันหรือยังสำหรับกิจกรรมพิเศษที่กำลังจะมาถึงใน Pokemon Go Community Day เดือนสิงหาคมนี้ เพราะว่าเพื่อนๆจะได้พบกับโปเกมอนสิงโตทะเลสุดน่ารัก อย่างอชิมาริ ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ตั้งแต่เวลาบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นอชิมาริจะมาเป็นตัวเด่นใน Community Day เดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งอชิมาริจะปรากฏตัวให้จับถี่ขึ้นในธรรมชาติ และยังเพิ่มโอกาสที่จะได้เจออชิมาริตัวสีแตกต่างอีกด้วย ห้ามพลาดกันเลย ใครที่ชอบการต่อสู้ต้องไม่ควรพลาดในการวิวัฒนาการโอชามาริร่างวิวัฒนาการของอชิมาริให้กลายเป็นอชิเลน ระหว่างที่มีอีเวนต์หรือภายใน ห้า ชั่วโมงหลังจากนั้น เพื่อรับอาชิเลนที่รู้ท่าโจมตีชาร์จ อย่างไฮโดรแคนนอน และก็มีการอัปเดตความพร้อมในการใช้ท่าโจมตี ถ้าหลังจากอีเวนต์นี้เป็นต้นไปอาชิเลนจะสามารถเรียนรู้ท่าโจมตีชาร์จ อย่างบทเพลงแห่งฟองน้ำได้อีกด้วย ถ้าใครอยากอุดหนุนเนียนติก ก็สามารถซื้อเนื้อเรื่องงานวิจัยพิเศษ Community Day ของเจ้าอาชิเลนได้อีกด้วย โบนัสอีเวนต์ในวัน Community Day อาชิเลนก็คือ ลูกอมจากการจับโปเกมอน สอง เท่า เอ็กซ์ พี จากการจับโปเกมอน สาม เท่า ลูกอม เอ็กซ์ แอล มีโอกาสจะได้เจอถึง สอง เท่า อุปกรณ์ปล่อยรัวเครื่องหอม อยู่ได้นานถึง สาม ชั่วโมง Snapshot เล็กน้อยของอาชิเลนถึง ห้า ครั้ง และก็สามารถแลกเปลี่ยนพิเศษเพิ่มได้ถึง หนึ่ง ครั้ง และก็แลกเปลี่ยนโดยใช้ Stardust น้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยโบนัสแลกเปลี่ยนจะอยู่ได้ถึง สาม ชั่วโมง หลังจากอีเวนต์ หลังจากเวลา ห้าโมงเย็นที่กิจกรรม Community Day ของอาชิมาริสิ้นสุดลง เทรนเนอร์ทุกคนสามารถท้าทายการตีบอส สี่ ดาวพิเศษได้ โดยเป็นเจ้าโอชามาริร่างวิวัฒนาการของเจ้าอาชิมารินั่นเอง โดยถ้าเพื่อนๆ ตีเจ้าโอชามาริเสร็จแล้วแล้วก็นอกจากจะได้ลุ้นโอชามาริ สี่ ดาวแล้ว จะทำให้อาชิมาริปรากฏตัวรอบๆยิมในการตีบอสเป็นเวลา สามสิบ นาทีอีกด้วย งานวิจัยภาคสนามในทีม Community Day อาชิมาริจะได้รับของรางวัล เช่น Stardust Super Ball หรือการเผชิญหน้ากับอาชิมาริด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีงานโชว์ตัวเสาโปเกสต็อปแล้วก็สติกเกอร์ที่เป็นเจ้าอาชิมาริด้วยนะ ปิดท้ายเดือนสิงหาคม อย่างวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม โดยเจ้าอาชิมาริ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปเล่นล่ะ ลุ้น shiny แล้วก็ขอให้ได้ตัวดีๆ กันทุกคนเลยนะครับ